ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบฟรีๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือแอป Truemoney Wallet ที่จะใช้ในการรับเงินเนาะใครที่ยังไม่สมัครเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า yimresearch.com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่สามารถทำได้ทั้งมือถือ Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์เลยนะสมัครฟรีไม่มีค่าสมัครหรือว่าไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถทำเงินเข้ากับ Truemoney Wallet ได้นะครับผมซึ่งผมก็เคยรีวิวไปหลายครั้งมากๆนะครับในส่วนของการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับมันสามารถทำเงินได้จริงนะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสามารถไปกดสมัครกันได้เลยนะครับหรือว่าจะไปค้นหานะครับในส่วนของ Google นะครับเขียนคำว่า Yimresearch ตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของ Google Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับทั้งมือถือ Android iOS หรือใครสมัครผ่านเว็บไซต์บน Google ก็ได้นะครับเขียนแบบนี้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยด้านบนนะครับตรงนี้มันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบเนาะให้เรากดเข้ามานะครับจากนั้นเนี่ยช่องทางการสมัครเนี่ยมีทั้งหมด 4 วิธีนะครับผม 4 วิธีเลยนะครับ1นะครับเป็นการสมัครโดยการใช้ Facebook นะครับ2คือการสมัครโดย Google หรือว่าอีเมลนะครับ3นะครับสมัครโดยการใช้ Line นะครับผม4นะครับผมโดยการกรอกอีเมลตรงนี้ในการสมัครนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยเนาะว่าจะสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของการสมัครตามนี้ได้เลยนะครับไม่ยากนะสมัครง่ายมากๆนะครับโอเคนะครับผมพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้าสู่ระบบนะครับของ Yimresearch นะครับทั้งคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือ Android iOS นะครับให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะสำหรับใครที่จะใช้งานในส่วนของตัวแอปเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดกันได้เนาะนี่ครับมีการสแกน QR code ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปทั้ง App Store และก็ Google Play นะครับตามนี้ได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจาก Yimresearch กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่ ส่วนคนที่ทำอยู่แล้วแล้วก็ยังทำอยู่เนี่ยก็สามารถทำต่อได้เนาะในส่วนของการทำเงินจาก Yimresearch ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในการหาเงินฟรี Truemoney Wallet ที่ง่ายนะครับผมไม่ยากนะครับใครๆก็สามารถทำได้เนาะไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Yimresearch นะครับผมอันนี้บอกเลยนะไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะครับเมนูของ Yimresearch นะครับก็มีตรงนี้เลยนะครับผมหน้าแรกเกี่ยวกับเรานะครับของรางวัลนะครับสะสมคะแนนรายงานการวิจัยนะครับคำถามที่พบบ่อยติดต่อเราแล้วก็แบบสำรวจทั้งหมดนะครับอันนี้คือหัวข้อนะครับหรือว่าเมนูนั่นเองนะครับสำหรับหน้าแรกนะครับของ Yimresearch เนี่ยก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับสำหรับเว็บไซต์ Yimresearch นะครับเป็นการทำเงินจากการตอบแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามออนไลน์นะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ย มาแลกเป็นบัตรเงินสดของ Truemoney Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มในส่วนของ Shopee เข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลนั่นเองนะครับต่อไปเป็นเมนูที่2นะครับผมเกี่ยวกับเรานะครับก็จะเป็นการอธิบายระบบการทำงานของ Yimresearch นะครับก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียด หรือว่าข้อแนะนำเกี่ยวกับบริษัทของ Yimresearch ได้นะครับสำหรับตรงหน้านี้นะครับเมนูที่3นะครับเป็นในส่วนของรางวัลนะครับก็จะมีบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่ 90 บาท 150 บาท แล้วก็ 300 บาทนะครับคะแนนแต่ละรางวัลในการแลกเปลี่ยนนะครับเขาก็จะระบุให้เราดูชัดเจนตรงข้อความตรงนี้เลยนะครับเวลาเราเติมเงินเข้า Truemoney Wallet เนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ 25% เลยนะของมูลค่าของบัตรที่เราเติมเข้าไปนะครับถือว่าเสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างโหดมากนะครับเยอะมากนะในการเติมนะครับเพราะว่าเขาจะไม่โอนเงินเข้า Truemoney Wallet ให้เราเนาะเขาจะส่งเป็นในส่วนของรหัสบัตรเงินสด ให้เราเนี่ยนำไปเติมเข้า Truemoney Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับหรือว่าเราจะเอาไปเติมซิมมือถือ True หรือว่าการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลยนะอันนี้เป็นการหาบัตร True นั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นบัตรเติมเงิน AIS นะครับมูลค่า 100 แล้วก็ 300 บาทนะครับผมมีบัตร Shopee นะครับผมนี่บัตร Shopee นะครับขั้นต่ำ100 แล้วก็ 200 นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Shopee Mall นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆลองสามารถเข้ามาดูได้ในส่วนของรายละเอียดของบัตร Shopee เนาะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแลกเป็นในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับอันนี้จะง่ายนะครับผมต่อไปเป็นเมนูสะสมคะแนนนะครับก็จะเป็นหัวข้อแบบสำรวจนะครับส่งไอเดียแบบสำรวจเร่งด่วน แล้วก็จะมีในส่วนของชวนเพื่อนสมัครสมาชิกนะไปดูที่อันที่2นะครับอันแรกนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูการทำแบบสำรวจเก็บคะแนนนะครับในส่วนของแบบสำรวจเนี่ยเขาจะส่งเข้ามาในเว็บนะครับหรือว่าเราสามารถเช็คผ่านอีเมลที่เราใช้สมัครได้นะครับผมเขาจะแจ้งเตือนผ่านอีเมลของเราด้วยเนาะถ้าหากว่ามีแบบสำรวจเข้ามาให้เราทำนั่นเองนะครับแบบเฉพาะกลุ่มเนี่ยก็แนะนำนะครับถ้ามีเนี่ยให้เรารีบทำนะครับผมเพราะว่าระยะเวลาในการทำแบบสำรวจเนี่ยมันมีจำกัดเนาะเพราะว่าบางอันเนี่ยก็เสร็จสิ้นโดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยนะครับบางอันก็หมดอายุนะครับหรือว่าหมดเขตไปในการทำเนาะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำนะอันนี้ผมผิดพลาดไปนะครับก็คือไม่ได้ทำนะครับเสียดายมากนะครับผมคะแนนถือว่าเยอะมากนะครับผมต่อไปเป็นแบบทั่วไปนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่5คะแนน2คะแนน3คะแนนขึ้นไปเลยนะครับผมอันนี้ทำได้นะกดเข้าไปทำเลยนะต่อไปก็แบบส่วนตัวนะครับสามารถกดดูได้นะครับในส่วนของรายละเอียดแบบส่วนตัวตรงนี้นะครับผมต่อไปเป็นการส่งไอเดียเนาะแบบเร่งด่วนตรงนี้นะครับส่งไอเดียทำแบบสอบถามอะไรต่างๆ ก็ส่งไปได้นะครับต่อไปเป็นในส่วนของการเชิญชวนนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับจากการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะว่าเราเนี่ยจะแนะนำเพื่อนหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนนะครับการแนะนำเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วขึ้นนะครับผมวิธีการเชิญนะครับก็ให้เรานะครับใช้ลิงก์ตรงนี้ในการส่งต่อให้คนสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับเชิญใครก็ได้นะครับที่ไม่ต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับคุณแนะนำใครก็ได้ตามช่องทาง โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำใครนะครับการเชิญเพื่อนนะครับถ้ามีคนสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับสมัครเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเราได้รับทันทีนะครับ10 คะแนนนะครับผมถ้าเพื่อนของเราที่เขาสมัครต่อผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเขาไปทำในส่วนของแบบสำรวจครบ100 คะแนนเราก็จะได้รับมาเพิ่มอีก50 คะแนนนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับลองไปเชิญเพื่อนดูเนาะต่อไปเป็นเมนูรายงานการวิจัยนะครับก็เป็นรายงานต่างๆของ Yimresearch ของเขานะเข้าไปดูได้นะครับคำถามที่พบบ่อยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่มีคนสอบถามเกี่ยวกับหัวข้อพวกนี้เราก็เข้ามาดูได้นะครับต่อไปก็เป็นติดต่อนะครับสำหรับการติดต่อนะครับใครที่ต้องการอยากจะติดต่อของ Yimresearch หรือว่าแอดมินเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตรงนี้นะครับส่งผ่านอีเมลนะครับเขียนข้อความส่งไปหรือจะโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ตามนี้เลยที่เขาขึ้นไว้ให้นะจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับก็ตามนี้เขามีเบอร์ติดต่อให้แล้วก็มีอีเมล support นะครับสามารถติดต่อของเขาได้นะครับประมาณนี้ต่อไปก็เป็นเมนูแบบสำรวจทั้งหมดนะครับก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะต่อไปเราไปดูที่การแลกเงินหรือว่าแลกของรางวัลนะครับก็ตรงนี้คะแนนทั้งหมดผมมี 1937 นะครับกดแลกคะแนนตรงนี้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับรายละเอียดต่างๆคนที่จะทำการอ่านข้อมูลก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมีการกรอกข้อมูลทั้งหมด3ช่องนะครับผม1เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสมัคร2เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับที่มีตัวอย่างให้ดูด้านขวามือตรงนี้สำหรับตัวอย่างการกรอกวันเดือนปีเกิดเนาะ3นะครับก็เป็นเลขบัตรประชาชน13หลักเราจะต้องกรอกถ้าเราต้องการถอนเงินถ้าคุณกลัวข้อมูลรั่วไหลนะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถไปทำช่องทางอื่นได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะให้เรากรอกข้อมูลนะครับใครที่ถอนเงินครั้งแรกนะครับผมเขาจะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับแล้วก็แนบเอกสารไปนะครับในหน้าเว็บตรงนี้เลยนะครับก็ไปส่งให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าผมส่งไปแล้วนะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาที่หน้าแรกของรางวัลนะครับเขาจะให้เราทำการเลือกของรางวัลนะครับผมก็จะมีในส่วนของบัตรเงินสดนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูบัตรเงินสด True Money บัตรเงินสด AIS One to Call แล้วก็ Shopee นะครับผมนี่ก็ Shopee Mall เนาะในส่วนการแลกของรางวัลนะครับบัตรเงินสด True นะครับขั้นต่ำ90 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่450 คะแนนพอเวลาเราเติมแล้วหักค่าธรรมเนียมจะเหลือที่68 บาทนะครับระดับกลางนะครับ150 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่750นะครับผมเติมแล้วจะเหลืออยู่ที่113 บาทนะครับ300 บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะครับพอเติมแล้วจะเหลือที่225 บาทนะครับผมต่อไปก็เป็นบัตรเติมเงิน AIS นะครับ100 บาทนะครับแล้วก็300 บาทนะครับคะแนนนะครับก็ขั้นต่ำ500 คะแนนเนาะสูงสุดที่ 1,500 คะแนนนะครับต่อไปก็เป็นบัตร Shopee นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะครับผมใช้คะแนนอยู่ที่500 คะแนนเนาะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่200 บาทก็คือ 1,000 คะแนนนะครับผมประมาณนี้อันนี้เท่ากันนะก็ลองทำการแลกดูนะครับผมจะทำการแลกเป็นบัตรเงินสดของ True Money นะครับสูงสุดที่300เลยนะครับวิธีการแลกเราก็เลือกรายการนะครับเมื่อเรามีจำนวนคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็กดยืนยันการแลกได้เลยนะกดยืนยันตรงนี้ปุ๊บจากนั้นเนี่ยเขาก็จะประกาศนะครับบอกว่าเราได้รับคำขอแลกเปลี่ยนคะแนนสะสมของท่านแล้ว สมาชิกที่ทำการแลกคะแนนตั้งแต่วันจันทร์วันถึงวันอาทิตย์จะได้รับของรางวัลตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนะครับนี่เขาประกาศแบบนี้เลย ซึ่งเขาจะจัดส่งผ่านอีเมลที่เราใช้สมัครมาให้เรานะครับผมเราก็ต้องเข้าไปเช็คในอีเมลของเราเนาะว่าเขาส่งมาแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นการยืนยันจาก Yimresearch อีกรอบหนึ่งนะครับที่เขาส่งผ่านอีเมลเข้ามาให้นะครับก็เป็นการยืนยันเนาะในส่วนของการกำหนดการจัดส่งของรางวัลนะครับตามนี้เลยนะครับน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับวันที่ผมทำการแลกเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นวันที่ 9 เดือน 6 นะก็น่าจะรอประมาณอาทิตย์หน้านะครับคิดว่าน่าจะเข้าไม่เกินอาทิตย์หน้าถ้าผมได้รับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตการเติมเงินเข้า Truemoney Wallet ให้อีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ